เพลงได้ทั้งลูกทุ่งและสตริง แต่ร้องตรงนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VIEW to world สืบเนื่องจาก 3-4 วันที่ผ่านมานะคะ เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกค่ะทุกคนเราเลยไม่ได้อัพคลิปนะคะ และแล้ววันนี้ก็มาถึง
วันที่เรา ก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยู่ดีนะคะ ก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยู่ดีนะ
เราก็เลยมีความคิดดีๆว่าก่อนที่เราจะไปทำคลิปต่างๆเนี่ยเราต้องรู้จักกันก่อนใช่ไหมล่ะคะเราก็เลยจะมาทำคลิป 20 Facts about me ถามว่ามีคนอยากรู้ไหม
ไม่
แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะทุกคน แค่แป๊บเดียวนะคะ ดูให้จบค่ะ และก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง VIEW to world นะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ และถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เย้
ชื่อนางสาว Wannisa Sriraphom นะคะ ชื่อเล่นวิว อายุ 19 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ เราเป็น shipper ค่ะทุกคน เราเป็นสาววาย เจาะเลือดออกมาก็คือจะมีความวายพลุ่งพล่านมากแม่ ปัจจุบันก็ ship ไบรท์คูมากนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือไบรท์วินต้องมาแล้วป่ะ เพลงได้ทั้งลูกทุ่งและสตริง แต่ร้องตรงนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ถามว่าเล่นกีตาร์เป็นไหม เป็นค่ะ แต่เล่นไม่เก่ง เล่นได้เฉพาะคอร์ดพื้นฐาน แล้วก็เล่นเพี้ยนด้วยค่ะ ประเทศที่อยากไปที่สุดคือประเทศเกาหลี เกาหลีค่ะ อยากไปกินเบียร์ and chicken และก็ไปหาโอปป้า อีกสิ่งหนึ่งนะคะ เกือบลืมบอกไปเลย เราสูง 156 เซนติเมตร แล้วก็หนัก 46 กิโลกรัมค่ะ เศร้า ปกติไม่ได้ใส่แว่นนะคะ แต่ว่าชอบใส่เวลาถ่ายรูป อาหารที่ชอบมากที่สุดในโลก หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ อาหารโปรดอีกหนึ่งอย่างคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ภาษาอื่นที่อยากเรียน นอกจากภาษาอังกฤษคือภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลีค่ะ ปัจจุบันมีน้องอยู่ที่นี่2ตัวชื่อติมติ้มกับแตวแต้วและอยู่บ้านอีก2ตัวชื่อบิ๊กกับโก้คิดถึงมาก เวลาว่างชอบดู YouTube แล้วก็เล่น TikTok ค่ะ ไปติดตามกันได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ คือเราเป็นคนที่ซุ่มซ่ามแบบว่าหนักมาก ขนมที่ชอบที่สุดในโลกช็อกโกแลตกับเยลลี่ค่ะ เราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เคย match อะไรที่เข้ากันเลยสักครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ เพราะว่าก็ได้อยู่นะ ค่ะแต่ก่อนนะคะเราก็อยากเป็นเภสัชกรมากมากมากเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ค้นพบตัวเองแล้วนะคะ ว่าอยากทำงานเกี่ยวกับอาชีพที่เป็นอิสระแล้วก็ด้านสายภาษา เพราะว่าเราก็ชอบท่องเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เราก็เลยเลือกเรียนมนุษย์อิงค่ะ อีกอาชีพหนึ่งค่ะ ที่เราอยากเป็นมากมากมากนะคะ ก็คือนักแสดงค่ะ แต่ว่า ต้องรอให้สวยก่อนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะก็คืออยากไปสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคน เราอยากไปดูธรรมชาติแบบ feel good นะคะแบบ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆนะคะ ชอบ feel เดินตลาดนัดมากกว่าเดินห้างนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะร้อน แต่ว่า ของกินเนี่ยอร่อยมากแล้วก็ถูกด้วยค่ะทุกคน ข้อสุดท้ายค่ะทุกคนเราเป็นคนที่ขี้งกมาก แต่ ก็มีเคอรี่มาส่งที่บ้านทุกวัน
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ 20 Facts about me นะคะ ก็ได้รู้จักวิวมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววิวจะมาลงคลิปบ่อยๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะไปคิดคอนเทนต์ละ แต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย